บอกว่านั่งสมาธิสวดมนต์ แล้วแผ่เมตตาไปเนี่ยนะครับ ได้ยินเสียงแปลกๆเป็นเสียงคนบ้างเสียงดนตรีบ้างแบบนี้ควรทำไงดี กระทบการเรียนและชีวิตประจำวันมากเลย อะไรคือ อันนี้ผมอ่านคำถามนะแล้วตัวคำถามเองเนี่ยก็บอกมาแค่สั้นๆแค่นี้บางทีเราอาจจะไม่เห็น เหตุปัจจัยทั้งหมดนะครับแต่ผมพูด รวมๆเป็น เหมือนกับคำตอบกลางๆนะครับ ไม่เฉพาะเจาะจง ตรงนี้นะ อันนี้คำตอบ เป็นกลางๆนะครับไม่ใช่เฉพาะเจาะจงนะทำความเข้าใจตรงนี้ไว้ก่อนดีๆนะ การที่เราทำสมาธิการที่เราสวดมนต์นะจิตมันจะไปถึงจุดหนึ่งที่มีความสุขมีความเบิกบานนะแล้วก็จะมีการปรุงแต่งทางใจที่ประณีตกว่าปกติเพราะว่า เดิมเนี่ย เรา มีความคิดฟุ้งซ่าน วกวน เรื่องโน้นเรื่องนี้สุ่มไปสุ่มมาไม่แน่ไม่นอน นะ มันก็เหมือนมีม่าน อะไรที่มาบดบังไม่ให้จิตเนี่ยเห็นอะไรดีๆรู้สึกอะไรดีๆ มีแต่ความรู้สึกวกวน มีแต่ความรู้สึกว่าไม่แน่นอน นะเพราะความคิดมันไม่แน่นอนไงมันสุ่มไง มันจะมาไม้ไหนนาทีไหน ขุดเอาเรื่องเก่าๆมาหรือว่าไปงัดเอาไอ้เรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นมาอยู่ในหัวเนี่ยเราไม่สามารถพยากรณ์ได้เลย เพราะฉะนั้นคนที่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านอยู่เรื่อยๆมันก็เลยเหมือนกับตกอยู่ในชีวิตที่ไม่แน่ไม่นอน มีความรู้สึกแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ ที่เราทำสมาธิ จิตมัน ไม่สุ่มแล้วนะเพราะว่าการทำสมาธิเนี่ยก็คือการที่ เราตั้งใจไว้เลยว่าจะผูกความคิด ผูกสติ ไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันไม่เป็นโทษอย่างทางพุทธศาสนาเรานะครับพระพุทธเจ้าก็ขยันขยอเหลือเกิน ให้ผูกจิตผูกใจผูกสติไว้กับลมหายใจเข้าออก อันเป็นสิ่งที่มีติดตัวอยู่แล้วตลอด 24 ชั่วโมงของพวกเรา พอดูลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆนะหรือจะสวดมนต์หรือจะแผ่เมตตาก็ตาม จิตมันเกิดความสว่างเกิดความเบิกบาน ไม่มีความคิดสุ่มๆ เกิดขึ้นนะ มันเหมือนจะแหวกม่านความคิด เปิดออกไป เข้าสู่อีกมิติหนึ่งทางใจ เห็นอะไรที่มันไม่เหมือนเดิม นะ เห็นความสว่างเห็นความเปิดกว้างเห็นความรู้สึกเหมือนกับท้องฟ้า มันอยู่เหนือเราขึ้นไป ประสบการณ์ ที่เกิดขึ้นทางจิต มันก็เลยแตกต่างไปด้วย ซึ่งอันนี้ความปรุงแต่งจิตของแต่ละคน มันไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่คาดหมายได้ก็คือ มันจะแตกต่างไปจากตัวเดิม ขณะที่มีความฟุ้งซ่าน สุ่มไปสุ่มมาอยู่ ทีนี้บางคน ไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อน ไม่ได้ฟังครูบาอาจารย์บอกไว้ล่วงหน้าว่า เมื่อเข้าสู่ภาวะของสมาธิแล้วจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง แล้วจะเตรียมตัวเตรียมใจไว้ยังไง พอเข้าไปเห็นอะไรตรงนั้นแบบนั้นก็เกิดความกลัวขึ้นมา กลัวว่าตัวเองจะเป็นบ้า กลัวว่าตัวเองจะ ผิดทาง กลัวว่าตัวเองจะกรรมฐานแตก กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะ เหมือนกับกลับมาเป็นคนปกติไม่ได้อะไรแบบนั้นนะความกลัวชั่วขณะที่เกิดประสบการณ์ทางสมาธิเนี่ยมันเป็นความกลัวที่แปลกใหม่นะแล้วเราก็จะ เกิดความรู้สึกเหมือน ถูกบั่นทอนกำลังใจ ไม่นึกอยากจะก้าวหน้าต่อไปอีกเพราะก้าวต่อไปแล้วไม่รู้จะเจออะไรกันแน่ ทีนี้ถ้าเราทำความเข้าใจไว้อย่างที่ผมบอกแต่แรกเลย ภาวะของจิตภาวะการรับรู้ประสบการณ์ทางใจเนี่ยนะ เดิมทีเราฟุ้งซ่านแบบนี้เราสบายใจ มันเหมือนคนอื่นๆเขา มันไม่ได้ยินมันไม่ได้เห็นอะไรแปลกๆมันจะเห็นมันจะได้ยินอะไรก็ต่อเมื่อเราเอาตาไปดูเอาหูไปฟัง พอ อยู่ในภาวะสมาธิเราไม่ได้เอาตาไปดูไม่ได้ตั้งใจเงี่ยหูฟังปรากฏว่าได้ยินเสียงขึ้นมาซะเฉยๆนะเป็นเสียงดนตรีบ้าง เป็นเสียง อะไรนะเป็นเสียงคนบ้างนะ ก็พูดง่ายๆกลัวผีนั่นแหละ คนทั่วไปก็ หนีไม่พ้นนะคือพอเจออะไรแปลกๆข้างในเนี่ย เราต้องดูว่า ความรู้สึกกลัวเนี่ย มันเป็นส่วนเกิน ออกมาจากประสบการณ์หรือว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องมีอยู่กับประสบการณ์นั้น อย่างเวลา เราได้ยินเสียงดนตรีไทย เราได้ยินเสียงดนตรีฝรั่งทำไมเราไม่เห็นกลัวล่ะ ก็เพราะว่า เราไปนึกนะว่าการได้ยินทางหูเนี่ยเป็นเรื่องไม่น่ากลัวใช่ไหมมันคุ้นเคยมาทั้งชีวิตได้ยินไปแล้วมันไม่เห็นเกิดอาการวิปลาสอะไรขึ้นมาทางจิต แสดงว่าความกลัวไม่ได้อยู่ที่เสียง ความกลัวหรือไม่กลัวมันอยู่ที่ใจของเรา อย่างตอนที่เรานั่งสมาธิไปแล้วเกิดเสียงดนตรีขึ้นมาเนี่ย มันเกิดความกลัว เพราะไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไง มันเกิดความกลัว เพราะว่าเราไม่ได้เงี่ยหูฟังแต่มันได้ยินขึ้นมา มันเกิดความกลัว ว่าเอ๊ะนี่เรากำลังจะเป็นบ้าหรือเปล่า ไอ้ความกลัวเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เสียงนะแต่อยู่ที่ใจของเราเองที่มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทีนี้ถ้าหากว่า ฟังผมพูดไปแล้วเนี่ย ว่านั่นคือการปรุงแต่งของจิต นั่นคืออาการอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นได้ เมื่อมีประสบการณ์ทางสมาธิ คือจิตเนี่ยมันปรุงแต่งอะไรได้มากมายนะเหมือนอย่างตอนที่ฝันเนี่ย เวลาที่คุณฝันอยู่แล้วคุณฝันว่าฟังดนตรี ฝันว่าไปเห็นทะเลทำไมไม่กลัวล่ะเพราะตอนนั้นมันไม่รู้ตัวไงว่ากำลังมีการปรุงแต่งของจิตอยู่ทีนี้ถ้าหากว่าเรานั่งสมาธิแล้วไปเจอภาวะแบบนั้นได้ยินเสียงหรือว่าเห็นอะไรประหลาดๆก็ตามนะ แล้วเราเกิดสติขึ้นมารู้ว่านี่คือการปรุงแต่งของใจ ใจที่เป็นสมาธิสามารถสร้างเสียงดนตรีขึ้นมาได้ใจที่เป็นสมาธิสามารถสร้างนิมิตอะไรขึ้นมาเหมือนตอนหลับฝันได้ แล้วเราเห็นเป็นเรื่องธรรมดา ใจที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นการปรุงแต่งทางจิตชนิดหนึ่ง มันจะเป็นใจที่รู้สึกวางเฉยได้เป็นอุเบกขาได้ ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าหวาดกลัวได้ สติตรงนั้นนะเวลาที่เกิดขึ้นนะเวลาที่เกิดสตินะจำไว้นะ วัดง่ายๆเลยคือว่า เรารู้สึกว่าเป็นคนดู หรือว่า เป็นคนเล่น ถ้าเราเป็นรู้สึกว่าเป็นคนเล่นนะตอนนั้นสติยังไม่เกิดคือกลัวจังกลัวจังกลัวจังเนี่ยไอ้แบบนี้ยังเป็นคนเล่นอยู่นะ เดี๋ยวจะมีอะไรมาทำร้ายเราเดี๋ยวจะมีอะไรมาทำให้เราวิปลาสไปเดี๋ยวจะมีอะไรมาครอบงำเรา ไอ้ความมีเรามีเรามีเรานั่นแหละตรงนั้นเนี่ยนะเรายังเป็นตัวเล่นอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าเสียงที่มันเกิดขึ้นในภาวะสมาธิก็ดี นะความกลัวที่มันเกิดขึ้นจากความไม่รู้ก็ดีนะมันความกลัวเนี่ยหน้าตามันจะเป็นอาการหดของจิตมันจะเป็นความรู้สึกมืดๆทึมๆมันจะมีความรู้สึกเหมือนจะมีใครมาทำร้ายนะเนี่ยตัวนี้หน้าตาความกลัว ถ้าเราเป็นผู้เห็น มันจะไม่มีอาการดิ้นรน คำในหัวที่มันผุดขึ้นมามันจะต่างไป อย่างเช่นนี่ความกลัวหน้าตาเป็นแบบนี้อาจจะมีคำขึ้นมาในหัวว่าดูสิ มันจะอยู่ได้กี่ลมหายใจ เพราะเราสังเกตอยู่อย่างนี้เนี่ย กลัวเหลือเกินกลัวจะขาดใจเนี่ยในลมหายใจนี้ลมหายใจต่อไป มันยังกลัวอยู่เท่าเดิมไหม มันลดลงได้นี่ หรือว่าบางทีอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะ แก่นหรือว่าประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้เราเห็นหรือเปล่าว่าแต่ละลมหายใจความกลัวมันไม่เท่าเดิม ถ้าเราเห็นว่าแต่ละลมหายใจความกลัวมันไม่เท่าเดิมนะนี่ตัวนี้นะสติเกิดแล้ว ปฏิกิริยา ที่มีต่อความกลัว มันจะ ลดระดับ ลง จนกระทั่งเกิดภาวะอุเบกขาอุเบกขาก็คือรู้สึกเฉยๆ รู้สึกโล่งๆคือไม่ใช่เฉยๆแบบ ช้าๆแข็งๆนะแต่เฉยใน คือเฉยอย่างมีความโล่ง เฉยอย่างมีความโปร่ง มีความปลอดโปร่งมีความสบายที่จะเฉย ไม่ใช่เฉยแบบที่ยิ่งเฉยยิ่งอึดอัด เราสังเกตอยู่อย่างนี้นะคือถ้าเฉยแบบอึดอัดเนี่ยแสดงว่าแกล้งไม่กลัวนะ แต่ถ้าเฉยแล้วมันมีความปลอดโปร่งอยู่เสียงจะมายังไงความกลัวจะกลับมาเกิดขึ้นยังไงนะแล้วมันมีความรู้สึกปลอดโปร่งอยู่ลึกๆอันนี้มีสติ มันมีสติเห็นความกลัว มีสติที่จะได้ยินเสียงในขณะที่เกิดสมาธิจิต พอมีประสบการณ์อย่างนี้ขึ้นมาได้แค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นนะไม่ว่าจะเกิดปรากฏการณ์พิสดารทางจิตแค่ไหน คุณจะไม่รู้สึกอยากถอนตัวออกจากสมาธิอีกเลย เพราะรู้แล้วว่าจะทำยังไง อย่างที่บอกตอนไม่รู้เนี่ยคนกลัวไปได้สารพัดแต่พอรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงเนี่ย มันก็จะไม่มีความกลัวเกิดขึ้นมาอีก แล้วความก้าวหน้าในสมาธิมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าฐานสำคัญที่จะอุดหนุนให้สมาธิเนี่ยมีความนิ่งมีความตั้งมั่นได้เรื่อยๆก็คืออุเบกขา เกิดอะไรขึ้นแล้วสามารถที่จะวางเฉยได้มีความปลอดโปร่งได้ มีความรู้สึกเฉยๆสบายๆได้ แม้กระทั่ง มันจะมีความสุขขึ้นมาล้นหลามในสมาธิเราก็ไม่ตะกรุมตะกรามไม่รู้สึกว่ากระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะสวาปามความสุขนะเราจะแค่รู้สึกว่าเนี่ยความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเมื่อมีความปลอดโปร่ง เกิดขึ้นเป็นธรรมดาเมื่อใจของเราตั้งมั่นอยู่ นะไม่วอกแวก ไม่ไปหยิบเอาความคิดมาแบบสุ่มส่งเดชนะ มีแต่ความตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์ที่เป็นกุศล